สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คุณแม่นกยูงกับคุณพ่อประดับนะคะ วันนี้ฤกษ์งามยามดีค่ะ ลูกค้ามารับรถนะคะที่ AEY EV สาขามีนบุรีนะคะ เป็นรถ Deepal S07 ค่ะ คันนี้เลยนะคะ อยากสอบถามคุณแม่นิดนึงค่ะ ว่าทำไมถึงเลือกตัดสินใจเป็นรุ่นนี้คะ
มันดูเหมือนหรูค่ะ
ค่ะ
หรูหราและมัน ได้มีสไตล์ดีก็
แล้วก็ราคาจับต้องได้ด้วยถูกไหมคะ
ค่ะ
แล้วก็เป็นรถไฟฟ้า 100%ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ทำไมถึงเลือกตัดสินใจ ออกรถกับทาง AEY ล่ะคะ
ก็ติดตามเพจคุณเอ๋อยู่ค่ะ
ติดตามมานานแล้วด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะ
ค่ะ เป็น FC นะคะ วันนี้ต้องขอขอบคุณคุณแม่มาก ๆ นะคะ ที่มาออกรถกับทาง Deepal AEY EV นะคะ สาขามีนบุรี ก็วันนี้ต้องขอขอบพระคุณมากนะคะ แล้วก็ เดี๋ยวจิ๊บจะให้ในเรื่องของน้องนะคะ แนะนำในเรื่องของตัวฟังก์ชันต่างๆของตัวรถนะคะ แล้วก็โปรโมชั่นนะคะ กับรถคันนี้ แล้วก็เดี๋ยวดูไปพร้อม ๆ กันเลยก็ได้ค่ะ
ค่ะสำหรับรถคันนี้นะคะจะเป็นรุ่น S07 นะคะ ตัวนี้จะวิ่งได้อยู่ที่ระยะทาง 485 กิโลต่อการชาร์จ 100%นะคะ มากันด้วยเป็นสีเทานะคะ ภายในจะเป็นสีดำเดี๋ยวพาไปดูภายในนะคะ ตัวนี้ลูกค้าจะใส่ชุดแต่งสปอยเลอร์พร้อมชุดแต่งรอบคันเลยนะคะ ค่ะ ตัวนี้นะคะภายในจะเป็นสีดำเดี๋ยวเปิด ค่ะ นี่ค่ะ สวยหรูหรามากนะคะ ประตูแบบไร้ขอบกระจกนะคะ มีเป็น panoramic moonroof นะคะ มีพร้อมม่านบังแดด ค่ะ ด้านท้าย ตัวนี้นะคะจะมีลูกค้าจะใส่ถาดรองท้ายเพิ่มนะคะ ตัวนี้จะเป็นอุปกรณ์ที่เรามีให้ลูกค้าครบเลยค่ะ สำหรับวันนี้ถ้าลูกค้าจองรถกับที่ Deepal AEY Minburi นะคะ จะได้มีแคมเปญให้มากมายนะคะ ตอนนี้ก็จะเป็นดอกเบี้ย 0% นะคะ ผ่อนนานสูงสุด 60 เดือน ก็จะได้ประกันภัยไปเลย 2 ปีค่ะ ถ้าลูกค้าสนใจติดต่อเข้ามาได้ที่ Deepal AEY Minburi นะคะ โทร 02-587-4666 ค่ะ 086-668-1999 ค่ะ ตอนนี้ถ้าจองวันนี้นะคะ คุณเอ๋จะมีร่ม แถมให้ด้วยนะคะสำหรับลูกค้าที่จองรถกับเรานะคะ
เป็นร่มของ AEY นะคะ เป็นของพรีเมียมสำหรับโชว์รูมเราโชว์รูมเดียวเท่านั้นนะคะ เป็น Limited Edition ด้วยนะคะ
ค่ะ
แล้วก็วันนี้นะคะ เดี๋ยวคุณแม่เชิญเลยค่ะ เดี๋ยวจิ๊บขอเป็นตัวแทนคุณเอ๋นะคะ มอบรถคันนี้ให้พอดีว่าคุณเอ๋ติดภารกิจนะคะ แล้วก็เดี๋ยวอาจจะตามไปส่งมอบให้อีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้ขอมอบรถคันนี้นะคะ ขอให้รถคันนี้นะคะนำพาความเจริญรุ่งเรืองมาสู่ครอบครัวนะคะ เดินทางไปไหนปลอดภัยแคล้วคลาดรับเงินรับทองกลับมาตลอดเต็มคันรถเลยนะคะเฮงเฮงรวยรวยปังปังนะคะ ขอบคุณค่ะ อยากให้คุณพ่อค่ะ แนะนำนิดนึงลูกค้าที่กำลังตัดสินใจนะคะ มาออกรถกับทาง AEY ค่ะ
ก็อยากจะเชิญเพื่อนๆออกรถที่อะไรนะ
AEY ค่ะ
AEY นะครับ บริการดีมากครับ
แล้วก็มีรถพร้อมส่งมอบเลยแบบนี้เลยนะคะ
มีรถ ครับ
อยากให้คุณแม่อ่านสโลแกนคุณเอ๋นิดนึงค่ะ ว่าทำได้อย่างที่พูดหรือเปล่า
เต็มที่ให้บริการ ประสานความประทับใจ ห่วงใยคุณภาพ เพื่อมิตรภาพที่ดีตลอดไป
ค่ะ ขอบพระคุณนะคะเป็นไงคะ
ทำได้ อย่างที่พูดค่ะ
<laughs> วันนี้นะคะต้องฝาก สาขาเราอีกสาขาหนึ่งนะคะ เป็น Deepal AEY EV สาขามีนบุรีนะคะ อยากให้ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ เราเป็นสาขาน้องใหม่นะคะ แล้วก็โปรโมชั่นก็มีโปรโมชั่นดีๆสำหรับตัว S07 นะคะ ตอนนี้ดาวเพียงเริ่มต้น99,000 บาทเท่านั้นแถมฟรีประกันภัยชั้น1นะคะ แล้วก็มีรถพร้อมส่งมอบนะคะ ถ้าลูกค้าสนใจหรืออยากสอบถามโปรโมชั่นเพิ่มเติมนะคะ ก็ทักกันเข้ามาได้นะคะ ที่เบอร์โทรค่ะ 025874666 ค่ะ แล้วก็ 0866681999 นะคะ วันนี้พวกเราขอตัวลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวขอส่งมอบรถสวยๆ ให้กับครอบครัวคุณแม่ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ